มาแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ ได้เวลามาเก็บเห็ดครับ ว้าว
เห็ดหยังเนาะ อุ้ย เห็ดไข่ เห็ดไข่
เห็ดไข่ครับ เห็ดกับไข่ดอกเห็ดโคน สองดอกแรก มันๆ ครับ ข้างหน้ามันบานครับ นี่ อ๋อ เขาเคลียร์หาเนาะ
ออกหนาอยู่เด้นี่
นี่ครับ ครับ นี่เป็นร่องรอยของฮ่มเห็ดนะครับ ที่ชาวบ้านเขามาเก็บขอนเขาเคลียร์ เอามาทีหลังนะครับ ค่อยๆ หาครับ หมานไผหมานมัน โอ้ อันนี้เห็ดเบื่อครับ ผมนึกว่าเห็ดกินได้ ดอกคือเห็ดปวกเลยครับ แต่บ่แม่นเห็ดกินกับเห็ดเบื่อ นี่ดิครับ โอ้ ดอกตุ้มๆ เลย
มีแต่ตุ้มๆ เลย เห็ดออกใหม่
เกี่ยว เกี่ยว
กำลังขึ้นเนาะ
ดอกนี้มันนี่ล่ะบ่ เขาเคลียร์มันฟอบ่
อ๋อ เน่า
มันเน่า มันฟอ นี่ดิ จื้อมันวะ ขาวๆ เต็มเลย เวลา
กำลังเป็นเชื้อ
กำลังจะขึ้นดอก
มันเฒ่า มัน
เฒ่าแล้ว
แล้ว
เอาไว้เป็นเชื้อครับ ทำเลป่าครับ อันนี้เห็ดหลินจือครับ เฒ่าแล้ว เกิดในต้นไม้แดง เห็ดหยัง อ๋อ เห็ดขาวแป้งครับ เดี๋ยวเห็ดขาวดิน ตัวคล้ายๆกับไอ้ที่อยู่ในการ์ตูนนะครับ นี่ครับ <laughs> ที่มันกลิ้งเป็นวงกลมเลยนะครับเนาะ
ตัวหยัง
บ่ฮู้ตัวอีหยังแหม คือในการ์ตูนเห็นบ่ ที่มันก่อกลมๆได้ แล้วมันก็แล่นนะ
ใช่ เห็ดโพน
เห็ดโพนมั้งดอก
เห็ดโพน โอ้ย เก็บเห็ดเป็นตาตา นี่เห็ดโพนนี่หอมเนาะ
เห็ดปวก หา
โอ้ ปวก
เห็ดครับ เขาไข่
โอเค
เขางามนี่หรอ
งามเนาะ ถ้ามีซุ่มว่ะ
ครับ ค่อยๆหาสิแล้ว
คนเก็บเรื่อยๆเนาะ
ว้า
ดอกใหญ่
เห็ดจมูกหมูครับ โดยเห็ดหูดังหมูครับ
ดอกใหญ่เนาะ
เห็ดชนิดนี้กินได้ครับ เห็นว่ามันมีหนาม แสดงว่าป่านี่อุดมสมบูรณ์เนาะ ถ้ามีเห็ดชนิดนี้เกิด
บ่ดอกใหญ่ นี่ดิ ดอกใหญ่
อ๋อ ครับ
มันแก่
จะเป็นวุ้นคล้ายๆกับเห็ดอิหยังก็ เห็ดตาโล
คือกัน
แกงได้กินได้ครับ ส่วนมากจะไปก้อย ก้อยแซ่บกับเห็ดชนิดนี้ พอกัน พอดอกหนึ่งครับ อยู่ตรงใด เหยียบ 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 เหยียบ
อุ๊ย อุ๊ย เกือบแม่นเหยียบ
ครับเลย แต่ใบตอง เดี๋ยวนะ
มันลงเกลือมันนี่คือกำลังขึ้นนี่บ่
เออเนาะ แม่น นี่ครับเนาะ กำลังขึ้นจากดิน ดอกตูม
ดอกน้อยก็เอา มาเอาดอกใหญ่ดีกว่า ก็ไม่เป็นเห็ดก็
นี่เลยครับ ดอกหนึ่ง ดอกจูมมัน ออกสีเองแล้วนี่ เห็ดไข่ชนิดนี้แกงบ่แซ่บเลยครับ ต้องเอาไปป่นอย่างเดียวครับ
ต้องน้ำพริกนะ
กับน้ำพริกป่น โอ้ คุณดู
นี่ดิ ดอกนึง
ได้จู
มันอยู่ในใบตอง ใส่ใบตอง ใบตองหนาค่ะ นี่ดิ
ดอกจู สองดอกครับ เดี๋ยวมัน
เอารอไปหอนหันยังบ่มีนะ
แต่นานขึ้นว่าหนองผือครับ โอ้ ถอดยาวหอดผม มา
เอาไปลูก มาชม
เบิ่งเห็ดข้างทางครับ ครับ มาเบิ่งเห็ดของยายแล้วนะครับ โอ้ งามเด้
โอ้ ละโงกก็ออก
เห็ดละโงกก็มี
ถาดละจักบาทละยาย
นั่นนะ สั่งเบิ่งด้วยล่ะ
โลเท่าไหร่คะ
ขีดละ 30
ขีดละ 30 บาทครับ
โลละ 300 จ้ะ ยายสั่งเบิ่งเบิ่ง สั่งเบิดเลย แม่น
แวะเก็บเห็ดนะครับ เราจะเอาไปจุ่มๆ แกงได้เนาะ
กิโล 7
โล 7 ครับ 3 7 21 ต้องลด ต้องลดกะละมังออก
โลหนึ่งก็ 300 เออ กะละมังหักออกแล้ว
เออ
ยัง ยัง เดี๋ยวค่อยสั่งออกทีหลัง ตอนนี้โล 7 คิดไว้ก่อนโล 7 อ่ะ ยายเอาออกโล 7 เก็บใส่นี่แล้วค่อยสั่งกะละมังเนาะ
ครับ
จ้า
มาเก็บซอยยัง มาหนูเก็บ
ครับ
มันก็ได้บ่แตกดอก
ครับ ยายเขาหาอยู่ไสยาย ป่าเห็ด
ใช่ มันไปดงใดบุ ไปดงใหญ่อยู่อะ
โอ้ ดงใหญ่คือว่าเขาไปเลิก
ไปเลิก
ครับ ต้องเข้าไปลึกๆ นะครับ จนสิพ้อเห็ดจังซี่นะครับ เห็ดระโงกขาว
เห็ดระโงก หมู่เดียวกันนั่นน่ะ คันบ่เห็นดอกนั้นก็บ่เห็น
ได้หมู่เดียวครับ ขายตั้งแต่เช้า เอาเทเลยบ่ เอากระจาดเทเลยไหม
เทเลยไหม
เออ เทเลย มันจะง่ายครับ
เออ
นี่เห็ดเฮา โอ้ มีแต่ดอกงามเลย เต้ เต็มกระตาพอดี
ตัวนี้
ครับ
2 ขีด
2 ขีดก็เป็น
เหลือโล
15 โล เอ้ย 1.5 นะครับ
450
โลครึ่งนะครับ
ทั้งหมด 450
โอ้
ตัวนี้เด้บ่เอาบ่
อยู่วัด
บ่จ้ะ
อยู่หน้าวัดป่าบ้านผือครับ
450
อำเภอรัตนบุรีครับ
อุ้ย นี่เห็ดนี่ติ เอาไป
อันนี้เห็ดโพนนี่ครับ ต้องเอาจังซี่ไปย่าง
แซ่บ จังซี่ย่างแซ่บ หอม จะมีความหอมของมัน
ตำป่นกัน
นี่แม่นจังซี่
จังซี่มันจะบาง
แม่น
จังซี่บางครับ
แต่ก็หอมเหมือนกัน แต่ถ้าให้หอมแฮงต้องเป็นโพนประมาณนี้
ต้องเป็นเห็ดดอกใหญ่ๆ เห็ดโพนแท้นะครับ ทั้งหมดเท่าไหร่ก็ 450 บาทป่ะ
แม่นจ้ะ โลครึ่ง
แล้วอันนี้สองจาน
3 5 15 450 บาท ไป ให้ยายไป 500 รถ
อยู่บ้านไหนล่ะ
ผมมา
เอายาย 500 หนูเอาแค่นี้ล่ะค่ะ 50 บาทให้ยายไป เอาแค่นี้
ครับ มันหมานครับ ผมมาแต่อุทุมพรพิสัยครับ ศรีสะเกษครับ อุทุมพรพิสัยยาย ขายซุมื้อบ่ยายครับอยู่นี่
จ้า ว่าจังได๋ก็ล่ะ
คืออีก 50 บาท ยายบ่ต้องทอน หนูให้ยายไป แต่หนูสิเอาแค่นี้
ก็เอาอีกจักจานสองจานก็เอาไปเถอะ
บ่ บ่ ยายไว้ขายไปเถอะ หนูบ่
ครับ
กินมาหมด
หลานใจดีนี่เนาะ
ครับ ไป
ปลอดภัยเด้อลูกหลาน มีโรคภัยอันใด
ครับยายเด้ ถ้าออกก็ได้เด้อ เดี๋ยวหลานจะมาเล่นนำ จะมาแวะซื้อใหม่ครับ เห็ดที่ออกส่วนมากอยู่นี่ เห็ดระโงกแดงออกบ่ครับ
เห็ดระโงกแดงยังบ่ทันออก
ระโงกเหลืองเนาะ
เออ อยู่ไสก็ล่ะ
อุทุมพรพิสัยครับ
ศรีสะเกษ
ครับ มาจาก
บ่ทันออกเลย
ยังครับ ฝนตกก็ต้องรอประมาณอาทิตย์หน้านะแม่ จึงจะออกครับ เห็ดครับ ครับ อันนี้เห็ดของเฮาเก็บเนาะครับเนาะ
เห็ดสาลัน
ครั้งแรกครับที่มานะครับ เฮาบ่ทันฮู้ป่านะ ก็ต้องมาถามคนในชุมชนก่อนครับว่าเห็ดออกอยู่โซนใดเนาะ ถือว่ามื้อแรกก็หมานอยู่ดอก บ่ขี้ร้ายนะครับนี่ อ้ายดอกตุ้มๆ งามๆ เลยนะครับ เนาะ ป่นเนาะ ดอกตุ้มๆ แกงกะแซ่บคือกันล่ะ ไป ปลาเผาครับ แล้วก็ไก่ย่างวิเชียรบุรีครับ อยู่หน้าเทคนิครัตนบุรีนะครับ โอ้ ต้มงามหอมไหม ไก่
เอาไม้ใด
เลือกเอาสดๆ ข้างในนะ
ครับ
รออีกแป๊บนึงนะครับ
เออ เอาตัวนี้
ครับผม